สวัสดีผู้ที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านได้สินค้ามาใหม่ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ได้มานิดเดียวนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเอื้องเงินแสดนะครับ เอื้องเงินแสด ดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับ ต้นจะยังไม่ยาวมากนะครับ ไม้พวกนี้ชอบแสงเยอะๆนะครับ ชอบได้รับแสงแดดเยอะๆหน่อย ดอกก็จะมีออกสีส้มๆนะครับ เกสรข้างในจะเป็นสีส้ม ดอกมีกลิ่นหอมนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นม่อนไข่พม่านะครับ เป็นไม้มัดนะครับ ขายเป็นมัดนะครับคุณผู้ชม เอาไปตัดแต่งรากแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ จะปลูกใส่กระถางพลาสติกก็ได้ หรือจะปลูกใส่กระถางไม้สักก็ได้นะครับ ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชม ต้นจะยังไม่ยาวมากนะครับสนใจสินค้าก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก มีหลายอย่างอยู่นะคุณผู้ชม มีทั้งเงินแสดเนาะ อันนี้เงินแสด มีม่อนไข่ มีไอยเลสที่เป็นกิโลนะครับ แล้วก็มีกุหลาบแม่เมยที่ขายเป็นกิโลสนใจก็โทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ได้เลยนะครับ งามมากคุณผู้ชม วันนี้บ้านผมฝนไม่ตกเลยแดดร้อน แดดตั้งแต่เช้า <laughs> ต่างจังหวัดน่าจะตกเยอะอยู่นะครับ เห็นข่าวออกเนาะ ไม้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ มีเข้ามานิดเดียวนะครับ ถ้าสนใจก็รีบโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ช้าอาจจะหมดนะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีสินค้าอะไรมาใหม่ๆก็จะอัพลงให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ